ระหว่างการรอแฟนน้องตีมารับนะคะ แล้วก็ ให้ชมวิวกันไปก่อนค่ะ ก่อนเข้าคลิปนะคะ ตามสไตล์ป้าก้อย นี่ค่ะ ฝนตกต่างหาก นะคะ แล้วก็หลังบ้านป้าก้อย ตอนนี้ก็หิมะไปหมดแล้ว แต่ว่าวันอาทิตย์นี้หิมะจะตกแล้วค่ะ รอต้อนรับหิมะกันเถอะ นู่นนะคะ รถสีแดงมาแล้ว นั่นนะคะ แฟนน้องตีมารับแล้ว ไปกันเลยค่ะ ไปเจอกันป่าเห็ดนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ เราเข้าป่ากันเลยค่ะ ถึงปุ๊บเราก็เข้าเลยนะคะ ดูสิ จะเจอเห็ดไหมเอ่ย มืดค่ะ ในป่ามันมืดค่ะเพื่อนๆ มาดูกัน มาลุ้นกันไปพร้อมๆกัน วันนี้ป้าก็เตรียมตัวเตรียมที่เลยนะคะ มองเห็นไหมเห็นเห็ดไหมเนาะ ไปกันค่ะ เตรียมตัวเต็มที่เลยวันนี้ ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ มันมืดอ่ะ พอเข้าป่าแล้วมันมืด ตาฟางค่ะ เพื่อนๆ นี่ เจอโอ้โห เปื่อยจัง นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห ดีใจได้เข้าป่าเห็ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นึกว่าจะไม่ได้เข้าละ นึกว่าจะเลิกเก็บละ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กัน ตรงที่ป้าเคยมาดู นี่ค่ะ เจอแล้วกระจุกหนึ่ง สวยด้วยค่ะ โอ้ เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทางตีเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ป้าก็เข้าอีกฝั่งหนึ่ง เข้าคนละฝั่งกันค่ะ อันไหนที่ไม่สวยเราก็ไม่เอานะคะ อันไหนที่มันเละๆ คิดว่ามันไม่ได้อะ เราก็ไม่เอาเขาโอ้ขายาวๆ นี่ค่ะสวย นู่นข้างหน้าอีกค่ะ นู่นข้างหน้าสวยจังเลย นู่น ดีใจค่ะ ดีใจจริงๆเลยเนี่ยได้เข้าป่าอีกครั้งหนึ่ง นึกว่าหมดโอกาสได้เข้าแล้วปีนี้ ตีบอกว่าป้าเตรียมตัวมาให้พร้อมนะ หนาวเขาว่าอย่างนี้ อากาศเย็นแล้วก็อากาศเย็นไม่เท่าไหร่ค่ะมันก็เซฟแต่ไอ้ลมนี่แหละสำคัญค่ะ ลมนี่แหละมันพา กันอยู่ไม่ได้ก็อีตรงลมนี่นะคะโอ้สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆดู นี่นะคะ ดอกเขาหนาดีจังเลย ที่บอกป้าเตรียมถุงมาเยอะๆนะวันนี้เราจะทำกันหลายๆคลิปว่าอย่างนี้ ไปนู่นเลยยาวๆนู่นเลยค่ะ นู่นค่ะตรงนู้น เจอแล้วค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะดูไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปนู่นเลย เก็บกันตรงนี้เลยนะคะ แหมขี้ยานมันติดไม้แต่อ้าวลืมใส่ถุงมือ ไม่น่ามันเย็นๆมือ พอ เข้าถึงป่าปุ๊บก็ลืมหมดทุกอย่าง นี่ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆเก็บมือไม้สั่นเลย นี่ค่ะ ป้าก็ใช้ดูยาวๆเลยป้ากะว่า ถ่ายคลิปยาวๆเลยไม่ต้องตัดต่ออะไรเงี้ย นี่ค่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้เท่านี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ มีเพื่อนๆเมื่อ2 วันป้าลงคลิป คลิปรวม คลิปเด็ดอะ คลิปจุดฟินอะ ป้าจะลบทิ้งป้าก็เสียดายป้าก็ลงไปเนาะไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็เลยลงไปอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเพื่อนๆ FC เขาบอกว่าทำไมถึงลงคลิปซ้ำ อ๋อป้าก็จะบอกตรงนี้แล้วว่าป้าเสียดายเขาค่ะ ก็เลยจะลบทิ้งแล้วก็เลยเสียดายก็เลยลงไปอีกสัก เอาหาตรงจุดฟินนะคะเพื่อนๆ มันมี จุดฟินฟินป้าก็เลยเก็บคลิปไว้จะลบทิ้งก็เสียดาย นู้นตรงนู้นก็มีนะคะมีเห็ดเหลืองด้วย คุณนะ เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมากค่ะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมีเห็ดเหลืองด้วยไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ โอ้โห นี่ค่ะ เจอเห็ดเหลืองด้วยนู่น เห็ดเหลือง เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อนนะคะนี่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านู่นอีก เต็มเลย แล้วก็เก็บกันเลยจ้ะ นี่ไงคะเพื่อนโอ้โหเต็มเลยนะมันขึ้นเต็มสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้นะ เขาก็ขึ้นปลายไปเรื่อย นะคะดู ดอกใหญ่เลย โอ้ยดอกใหญ่ นะ เพื่อนดูสิ โอ้ นี่ค่ะ วานป้าก็ทำ อ๋อแล้ววันนี้ลงคลิปไอ้นี่อีกค่ะ ลงคลิปเห็ดผึ้งขาลายนะคะเพื่อนๆก็คือป้าอัดคลิปแล้ว คือกล้องของป้ามันไม่สามารถเก็บคลิปไว้ได้นานๆเพราะว่าป้าจะต้องลงคลิปใหม่ไง เสร็จแล้ว ป้าก็อัดลง YouTube ไว้แต่ยังไม่ปล่อยไงคะ ก็มัวแต่ลง มัวแต่ปล่อยคลิปเห็ดดำอยู่ เสร็จแล้ว ไม่มีคลิปเห็ดดำแล้วไงป้าก็เลยเอาเห็ด ผึ้งขาลายลงเมื่อวันนี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆเขาก็ถามมาอีกว่า ป้ามยังไม่หมดเลยคลิปเนี่ย บอกว่า คลิปเนี่ยป้า เป็นคลิปป้าอัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อยไง คลิปอัดไว้แต่ยังไม่ได้ปล่อย นี่ค่ะ พอมันหมดคลิปดำปุ๊บป้าก็ปล่อย เขาก็เลยสงสัยว่ามันยังไม่หมดอีกเหรอไอ้เห็ดเนี้ยแต่จริงๆแล้วเห็ดนี้มันไม่ได้ เก็บลงวันต่อวันคือเรามาเก็บเนี่ย เราก็จะทำคลิปไว้ประมาณสัก หลายๆคลิปลง YouTube ไว้แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมา ไม่ได้ว่าเก็บวันนี้แล้วลงวันนี้อะไรเงี้ย แล้วเวลาคุยบางทีมันก็ เราคุยวันนี้แต่ว่าเราไปลงคลิปอีก 3-4 วันข้างหน้าอย่างเงี้ย มันก็เลย คำพูดมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์สดในป่าไงมันถึงจะแบบทันทีเลยอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเองเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้าไม่ได้ตัด ขาเลยสักขาหนึ่งโอ้ตัวมันขึ้นเต็มเลยเพื่อนๆมาดู เห็ดเหลืองกัน นี่ค่ะ ยังได้ไหมเนาะ โอ้เละไปแล้วค่ะ อันไหนได้ก็จะเก็บไว้นะคะอันนี้ได้อยู่นะคะเนี่ย อันนี้เละแล้วค่ะ เละแล้วเราก็ไม่ต้องเอาเขา มันไม่ใช่หน้าฤดูของเขา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสียงนกร้องแฮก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 นึกไว้ตีมันเรียกป้า นี่ค่ะ โอ้โห เมื่อก่อนเนี้ยไปกับสามีนะ เขาออกกำลังกายเสร็จเขาก็จะมา ส่งเสียงอย่างนี้หาป้านะป้าโกรธโกรธ เขาบอกอย่าทำอย่างนี้ในป่า เพราะว่ามันกลัวเดี๋ยวเกิดฉันช็อกตายทำไงอะ คนเราลำตกใจน่ะ นางชอบแย่ไง หลายครั้งบางทีโผล่ไปให้เราตกใจอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็ เป็นน้องตีเขาก็มาส่งอะ โอ้โหขามใหญ่ดีแท้เลย นู่นนะเต็มเลย ข้างหน้านู่นนะคะเพื่อนๆดู ค่ะ เราก็เก็บตรงนี้ก่อน แล้วค่อยขึ้นข้างบนเพราะป้าคุกเข่านะเนี่ย ถ้ายืนนั่งยืนนั่งบ่อยๆเนี่ย ไม่ได้สิหัวเข่าป้า มี FC บางท่านบอกป้าเข้าป่าก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยมันมาเจ็บมาบวมทีหลังเขาบอก อยู่บ้านเขาว่างั้นนะ ไปก่อนไปก่อนเขาว่านะ เดี๋ยวจะไม่ได้เก็บ FC กันเนาะ สนับสนุนดีดี โอ้โหดูดิเนี่ยมันดินอย่างเงี้ยป้าถึงไม่ชอบไง ป้าถึงอยากได้ตัดขามันบ้างอะไรงั้นอะ เนี่ยมันไม่สะอาดเห็นไหม เดี๋ยวป้าก็ต้องตัดบ้างละ อู้น่ะเต็มเลย โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยเต็มนั่นน่ะนู่นน่ะเต็มเลย บอกกับน้องตีวันนี้ป้าไม่ขึ้นเขาเยอะนะเอาลงจากรถแล้วเก็บได้เลยอะไรงั้นน่ะ ก็เลยพากันมาป่านี้ เดี๋ยวเรามาเก็บจุดนี้กัน นี่ค่ะ จุดนี้ก็เยอะนะคะ ดูค่ะดอกใหญ่ๆนี่ดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่เวอร์ นี่ค่ะ นี่อีกโอ้โหทำมันใหญ่อย่างนี้เนาะ โอ้โห <laughs> นึกว่าเห็ดอันนี้ เนี่ยเก็บเลย โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหทำไมมันใหญ่เยอะขนาดนี้ ใหญ่ธรรมดานะคะใหญ่มากเลยนี่ค่ะ โอ้โหดูสิเพื่อนๆเนี่ย นะคะ โอ้โห คลิปนี้ป้าจะไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะป้าจะลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ตัดต่อเลย โอ้ นี่ค่ะป้าก็จะจบคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าป้าจะ ลงแค่15 นาทีพอค่ะเพื่อนๆ อันนี้ป้าก็เก็บประมาณโอ้16 นาทีแล้วค่ะ16 จะ 17 นาทีละยังไงป้าก็ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยนะคะสวัสดีค่ะ